อืม อืม ถือว่ามันก็ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
เสมอกัน
เสมอกันนะต้นเสมอกันดีสวยงามนะครับ
มีแหล่งน้ำ
เออแหล่งน้ำเขาดี
สบาย เนี่ย
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งอีกล็อกหนึ่งนะครับ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศสวยๆนะครับ โอ้โหตรงนี้เงาะ
เงาะเงาะ
โอ้มีวัวด้วยนะ รดน้ำ
เออผมผมนั่ง
อ่า แป๊บหนึ่งนะ อ๋อตอนนี้จะขึ้นเนินสูงนะครับ
ตอนนี้ก็อีกแปลงหนึ่ง อยู่เสมอ เอ้ย
เดี๋ยว อ่า อืม
ไป
ยาไปลงที่ตอก
โอ้โห
กัดไหมตัวนี้ ไม่กัดเหรอ
อืม เนี่ย บนเนินนะครับ บรรยากาศ พี่กบเคยมาทำคลิปที่นี่ เดี๋ยวพี่กบพาดูวิวนิดหนึ่งนะครับ อืม นะครับ แปลงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไร่นะ ของ ของเจ๊ขาวนะครับ อยู่ที่ท่าตะเกียบ ก็ มาใช้ผลิตภัณฑ์แอปซ่าซอยพลัสนิวทริแพลนนะครับ เต็มสูบเลยนะครับ วันนี้ก็เอา ผลิตภัณฑ์มาส่งนะครับ ที่เห็นทั้งหมดข้างล่างเนี่ย ทั้งหมดเลยนะเพื่อน นะ ตรงนั้นที่เห็นขาวๆเนี่ยเป็นทุเรียนใหม่ที่ให้ดู ตอนแรกนะครับ ข้างล่างตอนนี้ก็ต้นสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะ ต้นสวยงาม ตรงนี้ก็จะมีทุเรียนใหญ่โฉบสารแล้วข้างล่างตรงนู้นก็จะเป็นเงาะ เดี๋ยวกบจะซูมให้ดูนะ เนี่ยต้นเงาะ เงาะปีที่แล้วโอ้โหได้ผลดีมากนะครับ เนี่ยเป็นวิวสวยมากเลย น้ำก็ดีแหล่งน้ำดีมากเลย นะ นี่ครับ แหล่งน้ำดี ทุเรียนปีนี้ก็ทำสารแล้ว นะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากเพื่อนติดตามต่อไปนะครับ